มา มื้อนี้ยายสิพามาปลูกต้นไม้ต่อ ยายเอาต้นไชยาที่ยายเพาะไว้ตั้งแต่ปีกายปลายปีเนาะ ตัดยอดชำไว้ เพิ่นกำลังแทงยอดมาให้เห็นละ ออกรากแล้ว ยายเอามา ยายสิมาลงใส่กระถางใหญ่ ใส่กระถางเดียวไว้ จะได้เอาไปขยายพันธุ์ต่อ พอสิได้มีต้นไชยาหลายๆ ต้น พอได้เด็ดยอดกิน หมู่เพิ่นว่ามีประโยชน์ มีสารอาหารหลายว่าซั่น กินแทนคะน้าเนาะ เวลาหน้าหนาวมามัน คันหาซื้อผักซื้อหยังตามร้านไทย บางครั้งก็มี บางครั้งก็บ่มีเนาะ เฮาก็ใช้ผักนี่ล่ะแทน มีไว้ในบ้านก็บ่เสียหลายเนาะ ได้กินผักไทย อันคะน้ามันปลูกในบ้านบ่ได้ ยายว่าต้นนี้ยายปลูกไว้ในบ้าน แดดร้อนหลายเพิ่นก็บ่มัก ปีกายนี่ลองเอามาชำเบิ่ง มาปลูกเบิ่งในบ้าน ปลูกผักอยู่ทางนอก อากาศทางในมันร้อนหลาย ร้อนหลายเพิ่นก็บ่ไปบ่มา บ่ใหญ่บ่หยัง รากก็บ่แผ่บ่ไป อุตส่าห์เอาลงใส่ดินไว้ในบ้านปลูกผักเนาะ ว่าเพิ่นสิใหญ่ก็บ่ใหญ่ ยายก็เลยว่า ลองปลูกไว้ในบ้าน มาปลูกไว้ในบ้านบัดอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ เพราะว่ารากมันไปไกลบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะ อยู่แต่ในกระถาง รดได้แต่น้ำธรรมดาไปเรื่อยๆ นี่ยายก็เลยว่า ปีนี้สิลองปลูกใส่กระถางเดียวหลายๆ ต้น ถ้าเพิ่นได้เด็ดยอด เด็ดหยังไป ได้ใส่ต้มมามุงมาม่ากินเนาะ ปลูกไว้ว่ามีประโยชน์หลาย ลวกจิ้ม ใส่อ่อมใส่แกงก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าใบมัน มันมักปัก ใบช่วงใบแหลมจั่งซี้ล่ะ ถ้าใบใหญ่อะเนาะ เพิ่นสิตอด เพิ่นสิเจ็บ เจ็บคือจั่งอันแมงบ้งตอดเฮานี่ล่ะ หังแต่บ่หลาย แล้วก็คัน เวลาเพิ่นอันนั้นถืกนำมันผิวหนังเฮาแล้วก็จะคัน ยายเคยโดนหลายเทื่ออยู่ นึกว่ามันแมงบ้ง มันละบ่แม่น บัดใดแม่นใบอันนี้ เพิ่งมาสังเกต แล้วก็ไปอ่านในเพจแดง เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามีพิษตรงใบ แต่บ่ได้แม่นพิษแล้วกินแล้วมีพิษเด้ แต่ว่ามีพิษเป็นระคายผิวหนัง ยายไปอันนั้นเบิ่ง ไปอ่านเบิ่ง ไปศึกษาเบิ่งตามเพจ เขาเจ้าเพิ่นพากันเฮ็ดมา ผู้เพิ่นฮู้มีความรู้หลายกว่าเนาะ ยายก็สิลองมาปลูกไว้ ขยายพันธุ์ไปทุกปี บัดห่ามีกิน ไปเป็นผักกินในบ้าน ไว้ในบ้าน สิขยายพันธุ์ไปทุกปี มันสิได้หลายๆ กระถาง ก็สิได้โละไม้ในบ้าน ไม้ประดับออก สิปลูกต้นนี้แทนเนาะ ยายก็สิเอาดินใส่กระถาง ใส่อันนี้ ดินก็เปียกดีๆ ดอก ถืกฝน ยายสิลองมาเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิออกรากบ่ รากเพิ่นออกอยู่ หังบ่หลายรากปานใด นี่ ก็สิพยายามให้เพิ่นอันออกมาอีก หาเพิ่นได้ดินหลาย เพิ่นสิได้ขยายและยืดโตเร็วๆ เนาะ เบิ่งต้นใหม่ เบิ่งมาอีก รากเพิ่นออกมาหลายอยู่นะ อันนี้รากยาวแล้ว สิได้ลงปลูกเนาะ อันนี้ก็ปักชำแต่ปีที่แล้วพุ้นเด้ ปลายปียายเอาปักลงไว้ในกระถางไว้ในบ้าน ออกรากหลายอยู่ หาเพิ่นได้ ให้เพิ่นได้ยืดเนาะ ยืดต้นใหญ่ แล้วก็สิได้เด็ดยอดให้เพิ่นแตกทางข้างได้ยอดใหม่อีก ปลูกไว้นี่ เบิ่งก่อนว่ามันสิได้จักต้น ต้นนี้เพิ่นสิได้บ่ ต้นนี้ก็ออกอยู่ราก แต่บ่ออกไปหลาย แต่ก็จะปลูกลงในกระถางคือเก่า เพื่อมันยืดเนาะ ยืดขึ้นต้นใหญ่แล้ว ถ้ายอดมันยาว ยายก็สิตัดเสียบไว้อีก สิได้พันธุ์อีก สิได้หลายๆ ต้น ต้นนี้ รากเพิ่นกำลังออก เนี่ย ออกรากยาวอยู่ ยายก็สิเป็นขุดเป็นหลุมลงหน่อยให้เพิ่น ให้เพิ่นได้อยู่ในตรงนี้เนาะ ปลูกไว้สี่ต้นละในกระถางเดียวนี่ ประหยัดเนื้อที่ เพราะว่าอยู่บ้านยายมันบ่มีหม่องหลาย มันเป็นบ้านหลังน้อยๆ เบิ่งต้นนี้มันสิมีอีกบ่ นี่ก็ออกรากบ่หลาย แต่ว่าก็ออกอยู่ เปลี่ยนดินให้ใหม่เพื่อเพิ่นออกอีกเนาะ เอาลงในกระถางเดียวกันนี่ละ อยู่นี่ก็ได้ประมาณได้ห้าต้น ตอนแลงยายก็สิเอากลับบ้านไปนำ เนี่ย ปลูกไว้แล้ว จะได้ปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อ ถ้ามันยืดขึ้นอีก ก็ได้ตัดยอดเสียบต่อเนาะ